เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ สวัสดีค่ะ ดิฉัน ชื่อนางสาวนุชนาถคำล่า นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่สอง ห้องสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการจัดการเรียนรู้โดยการเล่านิทาน แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักความหมายของนิทานกันก่อนค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะเคยได้ยินกันมาแล้วใช่ไหมคะ แต่อาจจะไม่รู้ความหมายที่แน่ชัด วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอให้ฟังค่ะ การเล่านิทานนะคะ ก็คือเรื่องเล่าที่เล่าสืบต่อกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อาจจะเป็นเรื่องราวที่อิงความจริง หรือเป็นเรื่องที่เกิดจากจินตนาการของผู้เล่าเองก็ได้ บางเรื่องอาจจะมีการแสดงอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์เพื่อให้เกิดความตื่นเต้น สนุกสนาน บางเรื่องก็จะมีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเป็นข้อคิด ข้อเตือนใจให้กับผู้ฟังค่ะ ต่อไปเรามาเข้าเรื่องของเรานะคะ คือเรื่องการจัดการเรียนรู้โดยการใช้นิทานค่ะ การจัดการเรียนรู้โดยการใช้นิทานเนี่ยนะคะ เป็นกระบวนการที่ผู้สอนนำนิทานมาใช้เป็นสื่อเพื่อการเรียนรู้ในวิชาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย สังคม นอกจากนี้นะคะ การเล่านิทานเนี่ยยังเป็นการสอนคุณธรรม จริยธรรม การปรับตัว และส่งเสริมการอ่าน จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ ให้กับผู้เรียนได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักการแบ่งประเภทของนิทาน นิทานเนี่ยแบ่งได้แบ่งออกได้เป็น ห้า ประเภทนะคะ ทั้งหมด ประเภทแรกก็คือ นิทานปรำปราหรือเทพนิยาย มักจะกำหนดสถานที่ที่ไม่แน่นอน อย่างเช่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ถ้าเป็นชายผู้สูง ถ้าเป็นชายผู้ต่ำต้อย ก็จะได้แต่งงานกับหญิงผู้สูงศักดิ์ เช่น สังทอง ปลาบู่ทอง ซินเดอเรลล่า สโนไวท์ และอันที่สองนะคะ ก็คือนิทานท้องถิ่น หรือที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งกันว่า นิทานตำนาน มักจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ เป็นความพิสดาร แต่เชื่อว่าเกิดขึ้นจริง อย่างเช่นเรื่องพญากง พญาพาน ท้าวมหาสงกรานต์ เป็นต้นนะคะ สำหรับรูปแบบที่สามนะคะ ก็คือนิทานเทพประนมกร ตัวบุคคลในเรื่องมักจะเป็นเกี่ยวกับความเชื่อ ก็คืออย่างเช่นเรื่องพระอินทร์ มณีเมขลา รามสูร อย่างนี้เป็นต้นค่ะ และรูปแบบที่สี่นะคะ นิทานเรื่องสัตว์ ก็จะมีความประพฤติคล้ายๆกับมนุษย์เราธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่ว่าจะมีคติสอนใจด้วย แล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือนิทานประเภทสอนคติธรรม ก็เป็นนิทานคล้ายๆกับนิทานสอนใจนี่แหละค่ะ ตัวเอกก็จะเป็นสัตว์ที่ให้ข้อคิดให้คติสอนใจ เช่นเรื่องกระต่ายน้อยกับเต่า ม้าอารี เงือกน้อย อย่างนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็สองนะคะ ก็จะเป็นนิทานประเภทเล่า เล่าซ้ำหรือเล่าไม่รู้จบ มีวิธีการเล่าแบบจำเพาะ อย่างเช่น แม่ยายกับลูกเขย พระกับเณรค่ะ และรูปแบบที่ห้านะคะ รูปแบบสุดท้ายก็คือนิทานตลกขบขัน เชื่อว่าหลายๆคนคงจะชอบฟังกันนะคะ นิทานแบบนี้ก็จะเป็นเรื่องสั้น เนื้อหาจุดสำคัญที่เรื่องไม่น่าจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแปะการแก้เผ็ดแก้ลำ การแสดงปฏิภาณไหวพริบ เป็นการแสดงออกทางด้านอารมณ์ของมนุษย์ ที่ต้องการหลุดพ้นจากกรอบของประเพณีวัฒนธรรม เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ หลักเกณฑ์ในการเลือกนิทานที่จะใช้เล่านะคะ หลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งเลยก็คือ เป็นเรื่องที่ต้องเหมาะสำหรับเด็กนะคะ ส่วนหลักเกณฑ์ข้อที่สองก็คือ มีการดำเนินเรื่องที่เป็นไปอย่างมีลำดับขั้นตอนค่ะ ข้อที่สามนะคะ นี่คือข้อสำคัญเลยค่ะ ภาษาและการสื่อสารเนี่ยนะคะ ผู้เล่าจะต้องเล่าออกมาได้ดีค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของการของนักเล่านิทานที่ดีเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ผู้เล่านิทานจะต้องตระหนักและเห็นคุณค่าของการเล่านิทานค่ะ ข้อที่สองนะคะ การเตรียมตัวในการเล่านิทาน ก่อนที่ผู้เล่านิทานเนี่ยจะมาเล่านิทานให้เราฟัง ก็ต้องมีการอ่าน การทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิทานเป็นอย่างดีค่ะ และข้อที่สามนะคะ ความรู้สึกของผู้เล่า ผู้เล่าจะต้องมีความรู้สึกอินไปตามนิทานที่ตัวเองเล่า ไม่ประหม่า ไม่รู้สึกเขินอายค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เสียงดังฟังชัดอย่างดิฉันนี่แหละค่ะ และข้อที่ห้านะคะ การใช้ภาษาที่ดีค่ะ จะต้องใช้ภาษาที่ถูกต้องตามอักขระวิธีที่เขากำหนดไว้ค่ะ การเล่านิทานนี้นะคะ ก็ยังมีทั้งข้อดีและข้อเสียอีกนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูข้อดีของการเล่านิทานกันก่อนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ การเล่านิทานช่วยให้เด็กเกิดความรู้สึกอบอุ่น เพราะว่าเวลาครูเล่านิทานให้เด็กฟังนะคะ เด็กก็จะมีปฏิภาณไหวพริบตอบโต้ครูกลับมา เขาก็จะรู้สึกว่าเขามีมีเอ่อมีความเป็นส่วนร่วมในการเล่านิทานที่ครูกำลังเล่าอยู่ ส่วนข้อที่สองนะคะ ช่วยให้เด็กเกิดจินตนาการจากเรื่องที่ครูเล่าให้ฟัง ข้อที่สามช่วยให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์ และข้อที่สี่ช่วยให้เด็กเกิดความคลายเครียดผ่อนคลายค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อเสียของการเล่านิทานกันนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือครูผู้สอนบางคนเนี่ยไม่ถนัดที่จะเล่านิทาน โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้โดยการใช้วิธีนี้นะคะ ก็จะไม่เหมาะสม ถ้าเกิดว่าครูครูคนนั้นไม่ถนัดการจัดการเรียนรู้ก็จะไม่บรรลุวัตถุประสงค์ค่ะ และข้อที่สองนะคะ นิทานบางเรื่องเนี่ยต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ หรือที่เราเรียกว่าสื่อการสอนนะคะ ต้องใช้งบประมาณในการทำมาก ก็เลยทำให้ไม่บรรลุวัตถุประสงค์เช่นกันค่ะ